สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาอีกเด้อค่ะเด้อ กินอีกแล้วค่ะพี่น้อง มา มาจวดจวดจับจาบนำกันค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งจ้า แซ่บแซ่บนำกันเด้อจ้าเด้อ กับทอดปลาจ้า ทอดปลาจ้ะพี่น้อง กับข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง ฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ นี่ค่ะพี่น้อง เต็มกล่องบักใหญ่โพดโพจ้ะพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆ จวดๆ นำกันจ้ะพี่น้อง ทอดปลาตัวใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปลา sweden ค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย เป็นตาแซ่บบ่ มามามาจวดๆ จับๆ นำกันจ้ะพี่น้องเอ๋ย <laughs> มามามาเด้อ ผู้ใดหิวข้าว ถ้าได้กินข้าว มาเด้อจ้ะเด้อ สายแซ่บสายนัว มาจวด มาจาบนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ผักก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้อง มีบักหน่อไม้จ้ะพี่น้อง หน่อไม้ต้มค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งกินยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะค่ะพี่น้องเอ๋ย มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ มามา อันนี้ปลา sweden ค่ะ ปลาบักคุณนะ ปลาบัก คล้ายๆ กับปลาตะเพียนบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้อง น่ะ ดัดแปลงกินเนาะค่ะ มาทอดกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ มาเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว หิวข้าวก็แวะมาเด้อค่ะเด้อ <laughs> กินนำกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ เผ็ดตำเผ็ดๆ ค่ะพี่น้อง หน้าหนาว sweden ค่ะพี่น้อง กินเผ็ดๆ มันจั่งสิส่วง มันจั่งสิบ่หนาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาจวดๆ จับๆ นำกัน <laughs> มาค่ะพี่น้อง <laughs> แซ่บๆ ส้มตำจ้ะพี่น้อง ส้มตำข้าวเหนียว ทอดปลาโตใหญ่ๆ ค่ะ ต้มหน่อไม้จ้ะพี่น้อง กินกับ เอ้ย มาแซ่บนำกันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย เนื้อหวานๆ จ้ะพี่น้อง ปลา คือปลาตะเพียนนี่ค่ะพี่น้อง คุยกับส้มตำจ้ะพี่น้อง บัดนี้ ตำบักหุ่งคำใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง มันจั่งแซ่บ มาจ้ะพี่น้อง กินนำข่อยเด้อ มา ปลาเนื้อหวานหวานจ้ะพี่น้อง ปลาสดๆ กินยั่วพี่ยั่วน้องอีกแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย อีพ่อลุงแม่ป้า อีพ่ออีแม่กินนำข่อยอีกเด้อจ้ะพี่น้อง พากินตั้งแต่ข้าวแหละ กินแซ่บกินนัวหลาย บอกเลยทั้งแซ่บทั้งนัวจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวเต็มกล่องบักใหญ่จ้ะพี่น้อง มาตุ้ยมาคุยนำกันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งจ้ะ ตำบักหุ่ง ส้มตำ ส้มตำปลาร้าค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บเวอร์จ้ะพี่น้อง <laughs> มาเด้อ มาเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดเข้ากัน <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย How many โควิด-19 ตอนนี้ก็ระวังไผระวังมันเนาะค่ะพี่น้อง ต่างคนต่างย้านกัน ย่างเข้าไปในเมืองค่ะพี่น้อง ต่างคนต่างย้านกัน หลบจั่งใดก็หลบบ่มุ่นดอกค่ะพี่น้อง คนมันหลาย โอ้ย แบตเตอรี่กล้องข่อยสิเบิดแล้วค่ะพี่น้องเอ๋ย จั่งใดก็ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ๋ย มากินแซ่บกินนัวนำหรั่งแชนแนลเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ